สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาฟังเบิ่งประวัติพ่อใหญ่พันนา ฤทธิไกรนะครับ หรือว่าพ่อใหญ่จิตติยา ราชพันนานะครับพี่น้อง ชื่อในบัตรประชาชนของลาวจิตติยา ราชพันนานะครับพี่น้อง ลาวเกิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2504 ครับพี่น้อง ตำบลท่าพระ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ลาวมีพี่น้องรวมกันหกคนครับพี่น้อง ลาวเป็นคนที่ 5 พ่อลาวรับราชการครูนะครับ พ่อใหญ่พันนาจบ ป.7 ที่โรงเรียนดอนหันวิทยายนครับพี่น้อง ระดับมัธยมที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายนครับ แล้วลาวก็ไปเรียนต่อวิทยาลัยพละศึกษามหาสารคามครับพี่น้องนะครับ พ่อใหญ่พันนาลาวก็เป็นนักแสดงนะครับ เลือดอีสานนะครับ เป็นดารานะครับ เล่นเอง สร้างเอง ลงทุนเองนะครับ เป็นพระเอกเองนะครับพี่น้อง ผลงานลาวฝากไว้หลายร้อยๆ เรื่องนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นเกิดมาลุย ปีนเกลียว ปลุกมันขึ้นมาฆ่า ภาค 1 ถึงภาค 4 นะครับพี่น้อง คนดิบเหล็กน้ำพี กองทัพเถื่อนนะครับ พี่นักร้องน้องนักเลงนะครับ คนลูกทุ่ง คนไฟบิน นักเลงเซียงซุน เพชรลุยเพลิง ไอ้ฝาง รฟท. ข้าจะใหญ่ใครจะขวาง โหดตามสั่ง โหดตามคิว เป็นต้นนะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สมัยก่อนนะครับ เมื่อ 30 ปีขึ้นหลัง สมัยหนังกลางแปลงกำลังบูมๆ นะครับ ถ้าเจ้าภาพคนใดเพิ่นทำบุญแจกข้าวนะครับ เพิ่นจ้างหนังพันนามาเบิ่งนี่ โอ้ย มักครับพี่น้อง แต่งโตไปเบิ่งแต่หัวค่ำเนาะครับ หอบสาดหอบหมอน อ้อเหยาะ อ้อเหยาะ อ้อเหยาะไปนะครับ ข้ามท่งข้ามท่า ข้ามหมู่บ้านไปนะครับพี่น้อง เพื่อว่าจะไปเบิ่งหนังของพันนา ฤทธิไกรนี่เนาะครับ สมัยก่อนนี่ก็ยามมีบุญแจกข้าวจั่งซี้ แนวเสพแนวงันก็ส่วนมากจะเป็นหนังเนาะครับพี่น้องนะครับ จะเป็นหนัง แล้วถ้าเจ้าภาพท่านใดจ้างหนังพ่อใหญ่พันนามาเบิ่งนี่ โอ้ย พากันฟ้าวหลายครับพี่น้องนะครับ ฟ้าวไปเบิ่งหนังลาวเนาะครับ ก็ที่ลาวฝากผลงานไว้มากมายนะครับ เป็นร้อยๆ 200 เรื่องนะครับ ก็เป็นนักแสดงที่มากฝีมืออีกคนหนึ่งนะครับ เป็นพระเอกเอง เล่นเอง ลงทุนเองเนาะครับพี่น้อง ลาวก็ถือว่าเป็นบุคลากรที่ยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นนักแสดงที่มากฝีมือนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆ ของพ่อใหญ่พันนา ฤทธิไกรนะครับพี่น้อง หรือว่าชื่อจริงชื่อในบัตรประชาชนลาว จิตติยา ราชพันนานะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ผมเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ท้าวขอหล่อนะครับ ให้เสียงภาษาอีสานนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลาะหาหม่องม่วนกับท้าวขอหล่อเลยเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ